เสียงอะไร <laughs> มันซนมาก อะไรเนี่ย กินน้ำ กินน้ำ ไอตัวใหญ่ทำอะไร ตัวใหญ่จะกินข้าวแล้วเหรอ จะเล่นให้พอก่อนไหม จะเล่นไปก่อนไหม จะเล่นไปก่อนไหม <laughs> ดึงกับแม่ ดึงกับแม่ ดูสิ ดึงกับแม่ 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 โอ้จริงเว้ย โอ้จริงเว้ย นั่นนั่นนั่น อุ้ยสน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  สนสนสน สนมาก ไอหมานี่ ทำไม ทำไมซนกันไหนนี่ ซนจริงเลย อ่ะกินข้าวไป กินข้าวไปกินข้าว เหนื่อยแล้วใช่ไหม พอแล้วเนาะ พอแล้วใช่ไหม เอาอีก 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 นี่ นี่ ความซนของมัน
กินข้าว
ไป ดึงกัน
กินข้าวกัน อยากกินข้าว เล่นอยู่นั่นแหละ อยากกินหมดแล้วนะ
จะกินข้าวไหม เดี๋ยวขอแม่ ขอแม่นะ ได้ปะ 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 ขอนะ ขอนะ ขอนะ
เหนื่อยแล้วนะมันกินข้าวแล้วนะ
ไปกินข้าวก่อนแล้ว วันนี้มีขนมอะไรปะ
ไม่มีอะ
ไม่ได้ซื้อขนมมาให้กินเหรอ กินขนมจนไม่กินข้าวแล้ว แต่เราก็เลี้ยงเขาแหละ รักเนาะ ใช่ไหม ความน่ารักของมันเยอะจังเลย